นี่เรียบร้อย
My thread is unwinding.
<laughs> เราได้ทักษะมาแล้ว โอเค แต่เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ โอ้โหลูกก็ตาย มาครับคราวนี้เรามาเล่นกับบอสอีกตัวหนึ่งนะฮะผมได้ตายไปแล้วหนึ่งนะครับผมแต่ว่ายากพอสมควรนะฮะแต่บอสตัวนี้นะฮะแบบไม่รู้จะตึงไปไหนนะฮะคือแบบบอสตีเราไม่ได้เลยนะครับผมเป็นแค่คนธรรมดาแต่มันวิ่งไปทั่วเมืองนะครับผมเอาง่ายๆคือมันมีแบบยังไงในเมืองนั้นนะมันมีนักรบอัศวินอยู่เขาที่เขากูเข้ามาหาเราเลยเราโอ้โหตายเลยครับผมแต่เราทำอะไรไม่ได้เลย เยอะมากนะครับผมแล้วแถมในเมืองนี้มันมีนักบวชเลยนะก็จะยากเข้าไปอีกเลยคือเราต้องฆ่าเจ้าพวกนี้ก่อนนะโอเคเราต้องฆ่าพวกนี้ก่อนนะ ฆ่าหมดทุกคนเลย มันจะได้ไม่เกะกะแล้วนะ ดูดเลือดดูดเลือด ดูดเลือดสัตว์ นี่สวย ฆ่าทุกคนเลยฮะจะได้จบปัญหานะเจ๊แกอยู่ไหน นี่ดาวน้ำแข็งหมูลอยขึ้นฟ้า นี่ นี่ ดาวน้ำแข็ง เฮ้ย ปัน โอ้โหฟันโดนแล้วด้วย นี่นี่ โอ้เผาแรงมาก นี่ ไม่โดน นี่ ดูดเลือดดูดเลือด <laughs> เจ๊ก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ยแหละวิ่งไปทั่วเมืองนะฮะ คือเราต้อง คายนี้ให้ได้ก่อน มันอยู่ในนี้นะ ไอ้คนแบบ ตายมึง ตาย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  ตาย นี่ลอย ตายตาย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ปัน เจวิ่งไปไหนแล้วเจ๊ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ บอกเลยว่าตาย ตายแน่นอนนะผมจะไล่ฆ่านะครับผมคุณยาย เจอผมแน่ ก่อนอื่น ยายต้องบินขึ้นก่อน ไม่มือซี่อะไรทั้งนั้น นี่นี่ นี่ ฆ่าแล้ว วิ่งไปไหน นี่ นี่ นี่ตายกันทั่วเมืองแล้ว นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เจ๊ถ้าไม่ตายผม นี่ นี่นี่ปัน นี่นี่นี่ นี่เรียบร้อย
My thread is unwinding.
<laughs> เราได้ทักษะมาแล้ว โอเค แต่เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ โอ้โห ลูกก็ตาย โอเค แป๊บหนึ่งนะ ขออยู่ในนี้กันนะ เจอกันครับผม ตอนนี้ผม ยังไปไหนไม่ได้นะครับผม ขออยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายครับผม ตอนนี้แดดออกแล้ว เจอกันครับผม